สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
บอกไง ไม่งั้นให้หาแล้ว
ได้ครับ
ของคุณผู้หญิงทั้งสองคนเลย แต่ว่าส่งไปให้หมดทั้งสองแล้ว แต่แกก็ให้หาโลตัส ต่อเลยแสดงว่าได้แล้ว
ได้แล้วดิโลตัส
ฮะ
confirm แล้วโลตัสอะ
อันไหน
กับแม่อะหมายถึงว่างานอะ
ชุดหมายถึงว่าชุด
อ๋อ
อ๋อ
ปัดแก้มกุหลาบที่ต้องมีค่ะ
ส่งหน้าร้าน
คอควายศูนย์สี่ค่ะ
ถ้าจริงๆถ้าไม่เยอะจะส่งเอง ได้
สวยสดสะบัดเลย
แสดงว่าชุดน่ะได้แล้วของแม่คุณ แกถึงบอกให้หาต่อเลย
ครับเราก็ถึงไปเลยก็ได้ครับ
หางานโลตัสต่อเลย
เดี๋ยวรอไว้ก่อนก็ได้
ชุดงานโลตัส
ครับขอบคุณครับ
ที่สุดเหรอ อันนี้อันนี้ปะเอาไปหรือยังสาว มาซาร่าเหลือสองอันสุดท้ายหมดแล้วนะคะไม่เหลือแล้วนะ ไม่มีมาเพิ่มด้วย ติดขนตาดีไหมวันเนี้ยติดเถอะ วาสนาผู้ใดเนาะ เพลงนี้มันเยอะเกินอ่ะเข้ามาในหัวอีกแล้วอ่ะ มันคือเพลงของใครวะพี่จุ๋มรู้ไหม แล้วก็แม่เสือสาว ในตาสวย
รู้นะ รู้แต่ว่ามันดังใน TikTok
อ่อนระทวย
ฮัลโหลครับ
ร้องได้แค่นี้เหมือนกัน เนาะมันดังใน TikTok อะ
อ๋องั้น ได้ครับเดี๋ยวดูได้ฝากน้องมิวเลยก็ได้ครับ
ขนตาหายไปไหน
ได้ครับ แล้ววันนี้มีมีเข้ามารับจริง
เดี๋ยวฉันจะขนตานางร้ายมีใครอยากได้ไหม
เย็นๆได้ครับ
แม่ อย่าเพิ่งรีบซื้อกันแดดเท่ากับพอ
ได้ครับ
แม่รีบซื้อทำไมอ่ะ
ได้ครับบอกอยู่ได้นะครับขอบคุณครับ
แล้วคนซื้อก็ไม่ให้เขาซื้อด้วยนะ อย่าเพิ่งรีบซื้อ ขนตานางร้ายมีใครอยากได้ไหมสุ่มไปเลยจ้ะมีหลายลายมีประมาณห้าหกแบบ แล้วหากันแดดอย่าเพิ่งรีบซื้อกันแดด เผื่อมีโปรซื้อแค่หลอดเดียวก่อนถ้าหมดอ่ะกันแดดศูนย์หนึ่งแต่ว่าเผื่อมีโปรไง ถ้าหมดแล้วอันเดียวก่อน ขนตา ขนตาคละเบอร์มีใครอยากได้ไหมคะขนตาคละเบอร์ สามคู่ร้อยห้าสิบ มีหลายเบอร์อยู่ประมาณห้าหกเบอร์ เล่นกันรู้ป่ะพี่จุ๋มตั้งแต่พี่จุ๋มลงมา รู้ป่ะหยุด หยุดแล้วก็คืนใหญ่ก็
เดี๋ยว
แก
หนูก็แบบ
พ่อจะนอนเนี่ย
หลับได้ยังไงวะ
ยาย
ฮะพี่
ยาย
ยายพ่อจะนอนเหรอ
ยายก็ทุกเช้าก็ อย่างเงี้ยหนูแบบสักพักนึงตื่นเช้ามาพี่อีกแล้วสักพักนึงหลับ
เยอะมาก
แล้วก็สัตว์กัดของอ่ะ
รอบรอบตอนกลางคืนอ่ะพี่บอกพี่เก่งฉันไม่เก็บไปบอกฉันก็มึงเห็นมันเก็บไปเหรอ
อืม
แล้วพี่จุ๋มลงอ่ะมันเอออีกนะ
สามรอบวะอีเก่ง
ใช่ก็ตอนบอกตอนเราจะไปเย็นอ่ะเธอพร้อมหรือยังพร้อม
เดินขึ้นเดินลงฮะ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายที่บอกมันขี้ไม่หยุดเลยอ่ะ
เออ
ไม่แล้วพี่จุ๋มลงที่พี่จุ๋มบอกว่าขี้หมดแล้วอ่ะหนูขึ้นไปอ่ะอยู่อีกแป๊บนึงมันขี้อีกแล้วนะ
ขี้ปะ ไม่ไหวนะเอาจริงนะขี้อะไรขนาดนั้น
ต้องไหวอ่ะ
เออ
เธอสองคนต้องไหว
ฮะ
เธอสองคนต้องไหวกับพี่
เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะจะยอมอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวลองติดแอร์ดูให้ให้จุ๋มอ่ะแล้วอยู่กันให้หมดเลย
หืม
แปดตัว
ทำไมนะ
เดี๋ยวจะลงทุนติดแอร์ให้พี่จุ๋มในห้องนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูช่วยจ่ายค่าไฟเองแล้วก็ให้อยู่กันไปเลย
ติดแอร์เหรอ ได้นะเพราะว่ากลางวันพี่ไม่ได้อยู่แล้ว
กลางคืนอ่ะ
เดี๋ยวจุ๋มเขาก็นอนกกแต่มันแก้วมาครับ
กลางคืน
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่มันแก้วแล้วค่ะ
อ๋อเหรอเขามีตัวใหม่แล้วเหรอ
มันแก้วยังอยู่อยู่
ลองกองเท่านั้นแหละค่ะ
มันแก้วยังได้อยู่ ลูกสาวฉันขึ้นไปยังนอนอยู่ในโซน
อุ้ยไม่สวยเลยเนี่ย